เอามานี่ เห็นค่อยเมื่อยบ่เห็นค่อยเมื่อยแล้วมากิน เห็นค่อยเมื่อยอ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้ววับแม่ เอาโยนโยนไปตรงนี้ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้พบกับผมช่อง Num DM พากินพาเที่ยววันนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆมาเที่ยวสถานตากอากาศที่บางปูมาชมฝูงนกนางนวลนี่เป็นบรรยากาศยามเย็นเอ่อเวลา สี่โมงเย็น วันนี้มีนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยที่มาให้ อาหารเดี๋ยวเราไปซื้อ อาหารให้นกก่อนนี่ก็เป็นร้าน ขายอาหารน่าจะเป็น หนังไก่ทอด
ยี่สิบห้าสิบเลือกเลยจ้า
เอาถุงละเท่าไหร่อันนี้มีถุง อาหารนก
แข่งขันกันแล้วเหรอ
มีถุงละห้าสิบกับถุงละ
ขอบคุณค่ะยี่สิบจ้ะ
ยี่สิบ อันนี้ถุง เอาอย่างเป็นถ้วยเป็นไง
จ้าขอบคุณค่ะยี่สิบห้าสิบค่ะ
ยี่สิบสองจะเอาไหน
จ้าหยิบได้เลยนะคะตอนนี้ค่ะจะเป็นถุงหิ้วก็ได้หรือจะเป็นถ้วยก็ได้ค่ะหยิบได้เลย
เอาเป็นถ้วยเป็นถุง เอาเป็นถ้วยไปเลย
แล้วแต่ถนัดเลยจ้า
เอาถุงถุงหนึ่ง เอาถุงถุงหนึ่งเอาถ้วยอันหนึ่งเออไป
ขอบคุณค่ะยี่สิบห้ายี่สิบ
ไปให้อาหารนกกัน ตรงนี้ก็จะมีที่ ก๊อกน้ำล้างมือให้ อืม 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 อุ้ย เนี่ยเขาเขาเขาบินไปเพื่อจะขึ้นมานะใช่ป่ะ
เดี๋ยวก็โฉบมา
เนี่ย แล้วเราได้จบไปข้างหลังกันน่ะ
เจ็บเลยเนี่ย
เจ็บนะเจ็บหน่อยๆอืมอ้าวไม่ได้ไป เขาจิกไม่ติด ป้า
อันใหญ่ๆจานนี้
เขาจิกติดแล้วเมื่อกี้ อ่ะ
นี่ อีกอันหนึ่ง
มาแล้วบ๊อบอืม อ้าวอ้าว ว้า
ลมแรงนะเนี่ยตัวหมวกปลิว
มาแล้วอ๋อเขาจะโฉบมาทางข้างหลังนี่นี่เอาเอาเอาไปแล้ว เดี๋ยวเล็กเทียนใหญ่ อันเล็กมองไม่เห็นเหรออ่านึกว่าโฉบไม่ได้
ตัวใหญ่นะตาดูดิ
เข้ามาข้างหลังเข้ามาทางข้างหลังไปไม่เอาอันเล็กเหรอ ไป ค่อยค่อยเมื่อย ค่อยเมื่อยค่อยเมื่อยแล้ว เอามานี่ เห็นค่อยเมื่อยบอกเห็นค่อยเมื่อยแล้วมากิน เห็นค่อยเมื่อยอ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้ววับแม่
แต่มันสูงว่ะ
ฮะเห็นค่อยเมื่อยอะ เหลือเล็กแล้วนะ มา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 
ตั้งกล้องมา
มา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  มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาเอาใครดีเอาใครอ้าวไม่เอาอ่ะ เอาละนี่นี่นี่เอาให้เอาใหญ่ปุ๊บนั่น มามาเร็วค่อยเมื่อยแล้วดิ มาฉบข้างหลังเอาไหมปั๊บเอาเลยไม่เอาอ่ะ
ที่ร้องเสียงดังนะ
วับมา เมื่อยแล้ว มันเห็นนาฬิกา
โฉบแล้วใช่มันโฉบแล้วนะมันจะใส่นาฬิกาตอนในยาม
อืมไง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วสอง สองตัว อืม โอ้ ม ไปแล้ว มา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  ปุ๊บ หมดยัง
เอาอีกไหม
<laughs> พอแล้ว หมดแล้วพอแล้ว อ้าวปุ๊บเอ้าไม่ทันอีก อืม ให้ได้ไง โอ้ เอาเรื่องเหมือนกันเนี่ย อืม เมื่อกี้ก็ได้ให้อาหารเป็นหนังไก่ไปแล้ว เวลาเขามาจิกอาหารเนี่ย ถ้าจิกโดนนิ้วก็ ก็เจ็บเหมือนกันนะ แต่ถ้าจิกโดนหนังไก่อย่างเดียวก็ ไม่เป็นไร
คือมาเร็ว มันมาเร็วเกินแล้วมัน
อันนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่โมงกว่าแล้วบรรยากาศก็ เริ่มดีแล้วไม่ร้อน นี่ก็มีนักท่องเที่ยวให้ อาหารแต่ทำไมเขาชอบกินหนังไก่อ่ะ
这个东西掉了，不说东西掉了咯。
อะไรเนี่ยพออยู่
นี่นี่จ้าดูมันชอบทุกคน จ้าดูมัน ดู
อะไรโยนโยนไปตรงนี้ มาแล้วมามาฝั่งนี้เยอะฝั่งนู้นฝั่งนี้มาฝั่งนี้หมดแล้ว ซ้ายมือ เขาจะบินวนมากินไง ก็ยังมีนักท่องเที่ยวเข้ามาอีกเยอะเลยนะตอนนี้ ดูดิ เยอะมากเลย ครับตอนนี้เราก็กำลัง เดินออกมาจาก สถานตากอากาศบางปูแล้วก็ได้ให้อาหารนก นางนวลไปแล้ว ก็มากินที่มือเลยนะ นี่คือบรรยากาศ ยามเย็น ครับถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ